จำดองกระปู คิดเบิ่งดูแนวกินสองเท่า ของแสบบ่ได้แต่ปากเจ้า หลังเทือเขาเอาเกลือโหยทา คุณยักษ์
อืม
เป็นหยังกินข้าวบ่เอิ้นคนแน่ฮะ
มันไม่เคยนะ
โอ้ นั่งกินไส้บ่นี่แหม่ บ่ยอมเอิ้นผู้ใดเลย
เบิ่นแล้ว
อืม
ปานหมา
ปานหมา
เอาสแต็ก
เออนั่นตับเปิดออกมา
สแต็กแดกตับ
อืม อันนี้คือที่มาของ
อืม
<laughs> ปอบบ่ปอบแดกตับบ่คือภาคแดกตับ
เอา ที่แตก
เออเออสิแตกนี่เปิดออกมา อือ อันนี้ต้มมานี่
อืม
อืมอุ้ยครับ อันนี้ ต้มไข่
อืม ใส่ขี้เหงื่อมัน
อืม คือบอกเกียร์มากหรือเสียวคือเอาน้ำปลาเอา น้ำปลาเทใส่บ่ มันสิเข้ากับเพลงบ่ เพราะว่าเพลงนี่เอาเกียร์ห้อยเด้ จำดองกระปูนี่เอาเกียร์ห้อยเด้ บ่ได้เอาปลาแดกบ่เอาน้ำปลาห้อย
นั่งกินเขาเกียร์หัวชา
เออยามกินเขาเอาเกียร์ห้อยท่าเคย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 กินบ่คุณยักษ์ปั้นเขาแล้วเอาเกียร์ห้อย เคยบ่เจ้า
อืม
เคยบ่
ว่า
<laughs> บ่ มาพี่น้องมากินข้าว
เอ้ยไหนแตกเจอหัวอาหาร
น้ำกันมาที่นี่ มากินข้าว ง่ายน้ำกันครับอันนี้กะกระปูเป็นกระปูก้นนี่พี่น้อง กระปูก้นกระปูก้น ว่ามันกระปูนเขาเจ้าสาสั่งแล้วเจ็บมาเป็นกระปูก้นเพราะว่ามือว่านนี่คู่ยักษ์เพิ่น อ่าล่างน้ำมันออกห่วย บ่แม่น หน่อยหน่อยน้ำเนาะผู้อย่างเนาะ อันนี้ก็สมปลาขาวครับพี่น้อง
ร่างยาก
สมปลาขาวมาเด้อ อืม นี่ไทย
เดี๋ยวมันมา
กินข้าวให้พี่น้องเบิ้งนะครับ บางคนว่าเป็นอย่างที่มาทายกินข้าวให้พี่น้องเบิ้งห่วย <laughs> บ่มีแนวทายเนาะ
ไอ้สีตำกับพวกให้เบิ่งนี่ละ
อืม <laughs> อืม ว่าอย่างงูหันว่าอย่างนี้ครับอืม อันนี้ตับ อืม กินข้าวกินน้ำไปพร้อมเนาะหมอนี่ปานผู้เฒ่าวะมันเกิดโดนแล้ววะ
เขาเนี่ยเกิดแต่ก้อนน้องแว้ง
<laughs> กูอยาก ย่านย่านแต่ของเฒ่าวะถามดีๆเอา เจ้าย่านเจ้าเฒ่าวะ
บ่
เป็นหยัง เอาเจ้าเฒ่าเราเจ้าสิบ่รอดิ
รอกับจ้างมันเถอะมันได้เมียหลายแล้ว
ยัง
บ่รอก็ก็ซ้ำมันบ่ ได้เมียหลายแล้ว ต่ออันนั้นฮอดฟ้าแล้วแม่นบ่ แม่นบ่
อืม
ห่วยมาตอบยากแท้ล่ะ เบิร์นบุ๊บ เบิร์นบุ๊บนี่ส่วนมากเขาสิใส่ครับอย่างผู้อย่างเบิร์นบุ๊บเนี่ย <laughs> กินนี่ดีพี่น้องเพิ่น
ประวัติเคยตายข้าหูปูมาแล้ว
อืมอืมประวัติเคยตายคาหูปูมาแล้วเออบัดที่นี่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องครับแค่ว่าสิอยากถามผู้หยังซื้อ ว่าหันนะครับเลขงวดว่าหันเพิ่นไปบอกอ่าคนอยู่อำเภอบรบือ ไปบอกคนอยู่บรบือไปบอกอ่าที่ไปงานนะครับงานพยานเพิ่นพาไปงาน งานอยู่อำเภอบรบือตำบลหนองจิกไปบอกเลขเข้าเจ้าบอก สี่ห้าหนึ่ง คาดว่าสิถือหลายคนนี่ดอก แต่ผู้เขาเจ้าถือเขาเจ้าก็บ่ได้โทรหาดอกว่า ถ้ามันเขาเจ้ามีน้ำใจเขาเจ้าก็สิโทรหาสายัณห์วันรุ่งก็สิบอกว่าโอ้ยโอนเงินไปให้คู่ยักษ์ ค่าบอกเลขถือนี่เด้อสี่ห้าหนึ่งแต่ว่าบัดที่นี่ ช่องนี้ช่องคมเคี้ยวไข่สีช่องอาจารย์คมกำลังสิท้ายตัวนี่พี่น้องเบิ่งนี่ ถ้าเกิดว่าคู่ยักษ์บอกเลขถืองวดสิมานี่ คืองวดวันที่เท่าไหร่วันที่สิบหก กุมภาพันธ์บ่ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ย บ่แน่เด้ ถ้าบอกพี่น้อง เอฟ ซี ช่องคมเคี้ยวไข่สีถือนี่เจ้าอาซี มีรางวัลก็ได้
คิดว่า
คิดว่าดอกหว่าเอาบัดที่นี่สิถามเลขผู้ยักษ์เด้อครับเด้อ เลขงวดประจำวันที่สิบหกอ่ามกโอ้ยประมาณสิบหกพฤษอ่าสิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เลขที่สิออกตัวไหนผู้ยักษ์บอกเพิ่นแน่
ว่า
ตรงๆเลย
ฉันได้อยู่ไหม
เฮ้ย บ่ทันได้ไหน
อยู่จากน้ำบ่อนนะ
<laughs> ง่วย อุตส่าห์เกินอุตส่าห์ปูมาดีๆบ่ทันได้ได้บ่ บ่สรุปแล้วพี่น้องครับเพิ่นบ่ทันได้ได้บ่ทันได้ฝันมันบ่
ฮะ
อืมเอา เอาบ่เป็นหยัง บ่ซั่นก็สิเซาทายได้อบ่ที่หันบ่ได้เลข กูบ่ทายกระดูกปอดมึงให้เพิ่นน้องพี่น้องมึงเด้ เอา ฝากช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อครับครูยักษ์ Channel นะครับ ช่องเพิ่น ผู้ติดตามบ่หลายครั้งแล้วบ่หลายเด้อนี่
เดี๋ยวปีหน้าสิลงคลิปให้เบิ่งดอก
อืม ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วได้ได้ผู้ติดตามหลายไปไหนแล้วเดี๋ยวนี้ช่องน่ะ
อืม
ได้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
ได้เงินนะ
ท่านได้เบิ่งอืมอืม สรุปแล้ว บ่ฝันบ่ท่านได้ฝันบ่งวดนี้
อืม
เอาถ้าฝันเอามาสะกิดข้างผมเด้อ ผมสิมาทายมึงบอกเลขให้พี่น้องเพิ่นซื้อนำ เอาพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้สักนี้ครับมามาพี่น้องครับนี่คือ ปูนะครับ ปูที่เข้าเจ้าไปขุดมานะครับ ธรรมดากะต้มกะอาจจะรสชาติหนึ่งนะครับ อันนี้คือต้ม แต่ว่าถ้าเฮาจีมันก็จะได้รสชาติหนึ่งนะครับ แกะดองออก แกะดองออกแบบแบบผู้ยาคนเฮ็ดนี่ แล้วบัดที่นี่ เอาเจียวโรยหน้าจะน้อยเอาเข่าจำนะพี่น้องเอาเข่าจำเอาเข่าจำลังเถือเข้าเจ้าเข่าติดมือเข้าเจ้าก็สิจุอ่าเอาเอามันมัน เอามันมันมาทามือทามือครับ เขาจะไม่ได้ติดมือนะครับ นี่คือ อ่า การกินอยู่ของ สมัยพ่อสมัยแม่เขาสมัยปู่สมัยย่าเพิ่นพากินมาแบบนี้ แล้วกะ บ่ได้กินง่ายๆเด้เห็นว่าเป็นจังซี่ก็เลย มันหายากอยู่เด้กับปู แม่นบ่ครูยักษ์
อ่ะ
แม่นบ่
ขุดหยาดแล้ว
เอออืมเอา
ต่อไปสิมีสิแตกบ่บุ
เฮ้อ พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพกับความเจ็บจะสลายความไก่จะสมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนสรุปแล้วครูยักษ์ประธานได้เลขครับ ไปแล้วลาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกับมือสิบ๊ายบายเดี๋ยวเบิ่งกล้อง เออ
บายบายให้กดหูเลยนี่
บ๊ายบายขวดหู
เอ้ย